เลยเลย สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวกับแอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอนชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าววันนี้นะคะ ก็มีแกงส้มกุ้งใส่กวางตุ้งแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ มีหมูคั่วเค็มค่ะ สูตรใส่น้ำผึ้งนะคะ มีปลาเค็มทอดนะคะ ปลาข้าวสารทอดนะคะ เดี๋ยวเราไปทานด้วยกันเลยค่ะ นี่ผักลืมแนะนำค่ะ อันนี้เป็นลูกชิงนะคะ ต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็แตงกวาไปทานด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอชิมหมูก่อนนะคะ อยากกินมาก นี่ไม่เอาชิ้นนี้ดีกว่า นี่ค่ะเพื่อนๆ หมูสามชั้น เลยเลย สูตรนี้ หมูนุ่มมากค่ะ แกงส้มกวางตุ้งใส่กุ้งนะคะ ราดน้ำเลย โอ้ นี่ กรอบมากๆเลยค่ะ ปลาตัวเล็กนะคะ ซดน้ำแกงค่ะ อร่อยมาก เปรี้ยว เปรี้ยวเลย รสชาติแซ่บ เผ็ด หมูฉิงก็กรอบมากค่ะ กุ้ง ปลาเค็ม ปลาซิวทอด กุ้ง กวางตุ้ง ไปเลยค่ะ ราดน้ำแกงส้มลงไปบนหมูเลย นี่ค่ะ สามชั้นค่ะ ไปเลย ค่ะ น้ำแกงส้ม เปรี้ยวเผ็ด อร่อยฟินเลยค่ะ หมูคั่วเค็มนี่นะคะแอนก็เคยมีคลิปทำ หมูคั่วเค็มนะคะสูตรใส่น้ำผึ้งนะคะ เพื่อนๆลองไปดูคลิปได้นะคะหมูนุ่มมากค่ะแล้วก็ชุ่มฉ่ำอร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบมากๆผักก็สด ผักก็กรอบค่ะ ราดน้ำแกงลงไปเยอะๆเลยค่ะ มันถึงจะฟิน กินแกงจืดเลยแบบฉ่ำๆ นี่ค่ะ ผักเยอะๆ หมูแบบชุ่มฉ่ำมากค่ะ <laughs> วันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ แอนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจกับช่องสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ช่องสาวใต้ก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ให้กำลังใจตลอดมาค่ะ ถ้าไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แอนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ